คิตตี้เล่านาทีเอสฟื้น ตื่นมาจำเมียไม่ได้ เชื่อทุกอย่างจะดีขึ้นคิตตี้ คริสติน่าภรรยาของพระเอกดังเอสกันตพงศ์เผยถึงอาการล่าสุดของเอสกันตพงศ์ค่ะ ตอนนี้ฟื้นแล้วและอยู่ในช่วงที่รักษาตัว เชื่อสามีฟื้นคืนสติเป็นปาฏิหาริย์ นาทีที่ตื่นขึ้นมา เอสสับสนและจำคิตตี้ไม่ได้ คำแรกที่คิตตี้พูดกับเอสคือ ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ ยึดน้องวาเลนติน่าเป็นแรงใจ เชื่อทุกอย่างจะดีขึ้นโดยคิตตี้ได้เผยว่า สามีภรรยาเวลามีปัญหาอีกคนต้องเป็นที่พึ่งพิงให้ครอบครัว พยายามยึดลูกสาวเป็นหลัก ไม่แสดงความอ่อนแอต่อหน้าลูก ขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้อัปเดตอาการได้ตลอดเวลา หวังว่าจะมีแฮปปี้เอนดิ้งสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ คิตตี้ คริสติน่า ก็ได้อัปเดตอินสตาแกรมอีกครั้ง ด้วยภาพของหนุ่มเอสที่กลับมายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับแคปชั่นขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เอสและครอบครัว